สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าสลดใจมากๆ จากที่อยุธยามาคุยกันนะครับ
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจจริง ๆ ค่ะ ที่มีการพบผู้เสียชีวิตถึง สาม คน แล้วก็มีสุนัขอีกตัวด้วยอยู่ในโรงรถ
ใช่ครับ ภาพที่ออกมานี่โอ้สร้างคำถามเยอะมาก ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเสียชีวิตพร้อมกันแบบนี้ในโรงรถ
อืม ข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็มาจากรายงานเหตุการณ์เลยนะคะ จุดเกิดเหตุก็คือที่โรงรถในอำเภอพระนครศรีอยุธยา ซึ่งโรงรถนี่เอ่อโครงสร้างมันเป็นเหล็กค่ะ
โครงเหล็ก อืม ครับ แล้วผู้เสียชีวิตมีใครบ้างนะครับ
มีคุณลุงอุดมศักดิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี คุณธีระอายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็แม่ชีกนกพรอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ แล้วก็มีสุนัขอีกตัวหนึ่ง
ครับ สามคนกับหนึ่งตัว และสภาพตอนที่พบศพนี่สิครับ ที่มันดูจับบอกอะไรบางอย่างได้
ใช่ค่ะ คือสภาพค่อนข้างบ่งชี้ อย่างคุณลุงอุดมศักดิ์เนี่ยมือยังจับโครงเหล็กอยู่เลย
จับคาอยู่เลยแหละครับ
ค่ะ ส่วนคุณธีระนี่แขนพาดติดอยู่กับโครงเหล็กเหมือนกัน แล้วก็แม่ชีปากท่านติดอยู่กับโครงเหล็กเลยค่ะ
โห ลักษณะเหมือนสัมผัสกับเหล็กหมดเลย แล้วก็มีข้อมูลเรื่องรอยไหม้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ พบรอยไหม้ที่มือของผู้เสียชีวิตทั้ง สาม คนเลย อันนี้น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ
ครับ แล้วใครเป็นคนไปพบเหตุการณ์นี้เป็นคนแรกครับ
คนที่พบคือภรรยาของคุณธีระค่ะ คุณวรรณวิมลอายุ สามสิบสาม ปี คือบ้านพักของเธออยู่ด้านหลังโรงรถนี้พอดี
อ๋อครับ
เธอก็เล่าว่าตอนเย็นวันก่อนนะฝนตกหนักมาก แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนเช้ามาเนี่ยเธอออกมาตามหาสามีก็เลยมาเจอภาพนี้เข้า
แล้วแล้วเหมือนเธอเองก็เกือบเป็นอันตรายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่ากลัวมาก คือตอนที่เธอพยายามจะเข้าไปดูหรืออาจจะสัมผัสร่างสามีเนี่ย เธอก็บอกว่าเหมือนโดนไฟดูดด้วยตัวเอง
โห จริงเหรอครับ
ค่ะ เธอก็เลยตกใจมาก รีบถอยออกมา แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลย ซึ่งการที่เธอโดนดูดด้วยเนี่ย มันก็เป็นการยืนยันเลยว่าเออ ตอนนั้นมันยังมีไฟรั่วอยู่จริง ๆ นะ
ชัดเจนเลยนะครับ แล้วผู้เสียชีวิตอีกสองท่านนี่คือเป็นญาติกันหมดเลย
ค่ะ คุณอุดมศักดิ์กับแม่ชีกนกพรเป็นญาติของคุณธีระค่ะ ก็คือเป็นคนในครอบครัวเครือญาติกัน
แล้วปกติเขามาทำอะไรกันที่โรงรถครับทำไมถึงมาอยู่รวมกันตรงนั้นได้
อ๋อ ทางญาติเขาให้ข้อมูลว่าปกติทั้ง สาม คนเนี่ยจะแวะเวียนมาที่โรงรถนี้เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
มาทำไมเหรอครับ
เขามาให้อาหารแมวกับสุนัขจรจัดแถวๆนั้นนะคะ เหมือนเป็นกิจวัตรทำบุญไป
อ๋อ เป็นคนใจบุญมาดูแลสัตว์จรจัดกันประจำนี่เอง
ใช่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ากิจวัตรที่ทำด้วยความเมตตาเนี่ย กลับกลายเป็นจุดเกิดเหตุสลดไป
แล้วญาติๆเขาก็เชื่อว่าเหตุการณ์มันน่าจะเกิดตอนที่กำลังมาให้อาหารสัตว์เนี่ยแหละ แต่บังเอิญฝนตกพอดี
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ปัจจัยเรื่องฝนตกนี่น่าจะมีส่วนสำคัญมาก พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพื้นที่เนี่ยนะคะ เขาก็เจอเรื่องระบบไฟที่ เอ่อน่ากังวลอยู่
ยังไงครับ ระบบไฟมันเป็นยังไง
คือมีการเดินสายไฟพาดไปตามโครงเสาเหล็กของโรงรถเลยค่ะ แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์เนี่ยยึดติดกับโครงเหล็กโดยตรงเลยค่ะ
โห ติดกับโครงเหล็กเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการติดตั้งแบบนี้มันก็เสี่ยงมากอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดมีไฟรั่วขึ้นมา
แน่นอนครับ โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมด แล้วพอฝนตก พื้นเปียก ความชื้นสูง มันก็ยิ่งนำไฟฟ้าได้ดีเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ อันตรายมากๆ ทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระวังมาก ตอนเข้าไปตรวจสอบนี่คือต้องกันพื้นที่ตัดไฟจากเบรกเกอร์ก่อนเลย ถึงจะเข้าไปได้
ครับ แล้วจากสภาพที่เกิดเหตุคำให้การ แล้วก็ระบบไฟเนี่ย ทางตำรวจเขาสรุปเบื้องต้นว่ายังไงครับ สาเหตุน่าจะมาจากอะไร
ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจตอนนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกันหมดนะคะ คือเขามองว่าน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งก่อน อาจจะเผลอไปสัมผัสโครงเหล็กที่มีไฟรั่วอยู่
ครับ คนแรกโดนก่อน
ใช่ค่ะ พอคนแรกโดนไฟดูดล้มลงไปเนี่ย อีกสองคนรวมทั้งสุนัขด้วย ซึ่งคงเห็นเหตุการณ์นะคะ ก็คงพยายามจะเข้าไปช่วยตามสัญชาตญาณ
อ๋อ พยายามจะช่วยกัน
ค่ะ แต่กลายเป็นว่าพอเข้าไปช่วยก็ไปสัมผัสโดนจุดที่มีไฟรั่วเหมือนกัน ก็เลยถูกไฟดูดเสียชีวิตตามกันไปทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งคนทั้งสุนัข
โอ้โห เป็นเรื่องที่ เอ่อ น่าเศร้ามากจริง ๆ นะครับ จากความตั้งใจดีมาทำกิจวัตรประจำวันมาให้อาหารสัตว์ กลายเป็นโศกนาฏกรรมหมู่ไปเลย
ใช่ค่ะ แค่เพราะว่าไปสัมผัสโครงเหล็กที่บังเอิญมีไฟรั่ว ในตอนที่ฝนกำลังตกพอดี แล้วก็ด้วยความพยายามจะช่วยเหลือกันแท้
สรุปก็คือข้อมูลทุกอย่างตอนนี้ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า เป็นอุบัติเหตุจากไฟฟ้ารั่ว
ๆ ชัดเจนค่ะ สาเหตุหลักๆ ก็น่าจะมาจากไฟฟ้ารั่วเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเพราะระบบสายไฟเก่าชำรุด หรือติดตั้งไม่ได้มาตรฐานตั้งแต่แรก พอรวมกับโครงสร้างเหล็กและฝนตก มันก็เลยกลายเป็นกับดักที่อันตรายมาก
เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ที่สำคัญมากเลยนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมามองรอบๆตัวเลยว่า สิ่งก่อสร้างที่เราคุ้นเคยเนี่ย บางทีมันอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องระบบไฟฟ้า
จริงค่ะ โดยเฉพาะพวกโครงสร้างเก่าๆ หรือส่วนที่มีการต่อเติมระบบไฟทีหลัง เราอาจจะไม่รู้เลยว่ามันปลอดภัยแค่ไหน ยิ่งเวลาฝนตกอากาศชื้นๆ แบบนี้ด้วย
อืม มันน่าคิดนะครับว่าความปลอดภัยในที่เราคิดว่าคุ้นเคยดีเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ เราอาจจะต้องใส่ใจสังเกตกันให้มากขึ้น
ใช่ค่ะ บางทีอาจจะมีจุดเสี่ยงเล็กๆ น้อยๆ ในบ้านเราเองหรือที่ทำงานที่เรามองข้ามไป เพราะเห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นมานานไม่เคยมีปัญหาอะไร
ครับ ก็ทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันนะครับว่า จากเหตุการณ์นี้มีอะไรที่เราควรจะตรวจสอบ หรือระมัดระวังเป็นพิเศษในสภาพแวดล้อมของเราเองบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้ขึ้นอีกครับ